ใส่น้ำกันก็ได้
ใส่น้ำแกงน้ำขานั่นน่ะ
มื้อนี้มาเก็บดูกพ่อเด้อครับ นี่สิเอาดูกพ่อเข้าธาตุแล้วครับผมพี่น้อง
ว่างๆ สังขาร 32 นี่หมด เอาใส่ไป หัวเข่าหัวขาถิ่มไป เออ
บ่ตรง
สะบือ สะบือ สะบือแล้ว มือ เออ
แม่น นั่นเด้ คือว่าใส่นั่นเด้
แต่เพิ่นนับแล้วแม่นบ่ 32 บ่
แม่นครบ เอา โอเค เอามือน้ำตีนพุ่น
นี่ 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 โทษ
เออ นั่นแหละ จังซั่นแหละ จะเห็นหม่องบ้าน เอ้า
จมูกนั่นเด้นั่น
เออ มีเบิดแล้ว ใส่เบิดแล้ว แล้วเบิดแล้ว เทียนเสียบไปบัดนี้
เดี๋ยวเทียนนี่ฮะ
ปั่น กำลังปั่นหุ่นครับพี่น้องผม
เฮาก่อนจังเสียบ
เสียบก่อน
บ่ เอามันจัง
เสียบก่อนจังจุดเนาะ
เออ เสียบก่อนจังจุด มันสิไหม้มือว่าติ
ใส่คือกันเงินนั่นล่ะ
ใส่เป็นปุ่มแต่เก่ามันยังย่อยอยู่เด้
ตามเงิน ตามเงิน
อันจังซี่จูดก่อนบ่เป็นหยังนั่น
ตามเงิน
นับเป็นหยัง
นี่ กระจูดก่อน
เออ อันจังซั่นจูดก่อนบ่เป็นหยัง แต่ว่าอันตัวนี้จูดก่อนบ่ได้บาดนี้
ตามเงิน
เออ เสียบไปโลด เสียบไปโลด
เสียบไปโลด
มาเก็บดูกพ่อครับ มื้อนี้ก็สิเอาดูกพ่อเข้าธาตุนะครับ
เออ ว่าอันอ้วยขึ้นอ้วย เออ
ครับ จัดการตัวนี้ก่อน เอาน้ำมา
นี่อันนี้
ไปเอากิ่งขาแยงอยู่ในรถเฮา
แต้ม
ขาแยงมา เอามาล้างนะ
ใส่ต่อเมฆเมฆ
ล้างเฮาก่อนจะเก็บ
พ่อบุญหลายแก้วรอครับ
เทียนนี่เนาะ อ้าว คนนั้นน่ะจุด
กระดูกของพ่อบุญหลายแก้วรอครับ
เงินเหรียญบ่
เงินเหรียญบ่ติครับ
เออ เหรียญทอง เหรียญเงิน เหรียญ 50 มีบ่
บ่ มีแต่เหรียญเงิน
มองไหนห่าง เมฆ นั่นหอก
เหรียญทอง เหรียญเงิน
ทองบ่มีแล้ว มีแต่เงิน
แม่นแม่น
ทองเหลืองบ่
ทองก็อยู่หน้า
เหรียญ 50 เด้
เหรียญ 50 มีบ่
มีแต่เหรียญทองแล้วเป็นทองเหลือง
เออ ได้ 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 ได้
โอเค เอาบ่
จุดมันจุด จุด ขีดน้ำเขาเมฆ
ไอ้กึม ไอ้กึมพกตลอดบ่
แล้วก็สิเต็มตัวเนาะ
ปกติมันมีอยู่ แต่ว่านี้สิมีบ่
คือว่า
อันนี้ได้บ่
เออ เออ ให้เพิ่นนอนกองเงินกองทอง
ใช่แล้ว ใช่แล้ว เดี๋ยวล้างกระดูก
เพิ่นว่า
อันนี้ไฟแช็ก ยกมือขึ้น นี่ นี่
อันนี้ข่อยเอาไปใส่นี่ ข่อยเอาไปปล่อยเด้ ไปล้างเขาก่อนจัง
นี่เด้ของอ้าย
ไปล้างใส่ละ ล้าง ล้างนี่ก็ได้ตัวนี้ล้างให้ไว้ ล้างก่อน ล้าง
อันนี้พ่อเพิ่นให้นะครับ เห็นกับบ่าวแต้มสองคน
ใส่ละฝ่าย ฝ่ายดึงมาแล้ว
นี่ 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 ฝ่ายอุ้มอยู่นี่
ล้างน้ำหอมพี่น้อง
เอาหม้อมาก่อน มัน เออ อยู่ทางพู้น
นับยังนี่
ได้บาทหนึ่งก็สิได้มา 10 ล้านเลย ได้แล้ว ได้แล้วบ่
ไอ้บ่เอาเพิ่น 10 ล้าน เอา 6 ล้านก็พอแล้ว
โอ้ย เขาบ่เฮ็ดจังซี่ เขาเอาใส่ในถุงฮ้อนๆๆ ถึงตัว
ใส่ในคู
แห้งมุน
พ่อเพิ่นให้โชคแล้วพี่น้อง
นี่เด้
พ่อเพิ่นให้โชคแล้วครับ ได้กับบ่าวแต้ม
สิได้แล้วนะ
เอาไอ้ไก่ ข่อยสิอันนี้ให้
เออ อ่ะ สิได้ละ นี่สิแต่มันฮ้อนมัน
โอ้ คืองามแท้บัดนี้
สิได้คือตัว
เอาขี้ลายบ่
เออ ขี้ลาย
โอ้ ขี้ลายแล้วบ่
เอาเก็บไปนี่ให้แน่บ่านี่
อ่ะ ทิดใส่ ทิดใส่ ทิดใส่
เก็บเอาแต่
เก็บใส่ในหั่นน่ะ
เก็บใส่ในโกศ
เก็บใส่ในโกศ
โอ้ อัน
เอาอันขี้ลาย ขี้ลายน่ะยศ
เอาอันขี้ลายนี่
อาจารย์ยศ
อ่ะ ขี้ลาย ขี้ลาย
เออ
นี่ขี้ลาย นี่ขี้ลายนี่
ขี้ลายขาวๆ
นี่ขี้ลายขาวๆ ว่าซั่น
เอา
ที่นี่
เออ
อันขี้ลายขาวๆ เพิ่นว่า นี่ นี่ อันนี้ก็ขี้ลายอยู่นี่ เออ
เต็ม
เอาเต็มเลย เต็มเลย
เอาเต็มแล้วนี่ปิดบ่ได้
นั่นน่ะ อ้าย ตัวนึง
เอาอย่างนี้เลยดิ
เอาออกได้บ่ซั่นน่ะ อ้าย นี่ นี่ เออ อ้าย นี่ อ้าย ตัวนี้
ปิดได้
อ๋อ เออ จะไป อันใดก็
กันสั่นก็รอขี้แลนั่นนะ
อ้าย นี่ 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 เออ
พอละมั้ง พอละมั้ง
คือคอ ปิดเบิ่ง
อ้าย ตัวนี้ดิ
ใหญ่โพดมั้ง
ปิดเบิ่ง ปิดเบิ่ง
ได้
อ่ะ
โอเค
โอเค
จังได๋พอ
เดี๋ยว เดี๋ยว
จุดบ่ทันละขวบเลย
เอาไว้ติดกับหม้อหนึ่งนี่แล้ว
ใส่น่ะ เอาใส่ เอา
นี่นี่หม้อหนึ่ง
อ่ะ อาจารย์ยศเอามาพี่มานี่ เออ ใส่ไป
มันแห้งก็ได้
น้ำหอมล้าง ล้าง
บัดนี้เพิ่นก็สิเอาไปห่อผ้าขาวแม่นบ่พี่ครับ
ปิดปากแม่
แม่น
ห่อผ้าขาวแล้วเพิ่นก็สิไปฝังครับ
ไปล่ะ
ไปเขาถาด
นี่
บ่ไฟที่ว่าสิ
นี่อยู่มือเพิ่นเตรียมแล้ว ผู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเตรียมไว้แล้ว
อ่ะ เตรียมเอาไปแต่ใส่กบจังหวาน
บ่ต้องเฮ็ดเป็นแงบยากเลยไอ้ไก่ บ่ต้องเฮ็ดแงบยาก เอานี่ไปใส่รถมันจังหมาน
หมดเลยติ มันสิไหม้หมดก่อน
พอแห้งนี่เนาะ
เป็นความรู้ครับผมพี่น้อง
นี่แล้ว
เป็นความรู้ครับ ผู้เกิดได้ใหญ่รุ่นคือจังบ่าวบอยบ่เคยมาสัมผัสแบบนี้ก็บ่รู้เด้ครับผมพี่น้อง คือจังเด็กน้อย ยังบ่าวไอ้ น้องเมฆ บ่าวแต้มจังซี้ครับ ที่เฮาดินจังซี้ครับ
โอ้ เจ้าแข็งแรง
ก็ต้องมาเรียนรู้มาสัมผัสนำจังซี้ล่ะครับผม
ครับหาส่วนเด้อ
เออ
แม่นแล้ว
เอาเลย เออ
ไฟครับหาเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับ ครับ ครับ
ขุด ขุดโลด บัดนั้นเพิ่นจังสิเอามาแล้วครับ
ขุดโลด ขุดโลด
เออ ไปมา มา ขี้ได้บ่อนใดไป
เอาอันนั้นมาแน่
บ่อนใดไป ใกล้ๆ เกยๆ มาแม่ น้ำซื้อเอา มันได้ จะหาหลังหาอะไรมา
เอาไปแอบ เอาไปแอบ
คือบอกแต้มก้นไว้
ยิงมันไว้
คือบอกแต้มก้น
ใส่ใส่ครับนี่
ยิงมันไว้ ยิงมันไว้ ยิง
ทิ้งเลย ทิ้ง
ติดกันเลย
ยิงกับยิงนะ เดี๋ยวมันน่ะละ โอ้ย
เออ เดี๋ยวมัน
ใช่ กินมันไปไหม
พุ่นดึงไปทางพุ่น
เอาไปสลาได้บ่
เออ เดี๋ยวไปสลา
แต้มเอา เอาแถวนั้นก็ได้ตัว
เออ ขุดใส่ก็ขุดโลด ใส่ขุดโลด
ว่าแต่ชื่อจำได้
ไป
แล้วถาม
ไปอีก ไปอีก
มองไหน มองไหนงาม
ไกลจักหน่อย ออกจากหมู่จักหน่อย
เออ
มันสิไปถือหมู่เลย
ไอ้ไก่มันสิระวังไฟไหม้ด้วยนะ
ถางไปแล้วก็ขุดก็ได้แถว
มีดอก มันมี
ต้นไม้นั่น
ดอกมัน
ถางออกจักหน่อย ถางออกจักหน่อย
แล้วก็จำ แล้วก็จำไว้เด้อบาดนี่เรา มันยามมันจำหาหลักหาอะไรมาใส่
ก็ไปสั่งหลักนำผู้ใหญ่ตู้
เออ
ถางออกจักหน่อย บ่ถางมันไปถืกของ
นะพี่คำ
เป็นโพด
ขออนุญาตบาดคำเด้อ เจ้าที่เจ้าทาง พาพ่อหวังแก้วหล่อมาหาหม่องอยู่หม่องเซาเด้อ
ใส่สวยออกก่อนเด้อ บ่ให้ทับเจ๋งเฮือนซานไผเนาะ หม่องนี้บ่แม่นบ่อาจารย์ บ่มีผู้ใดอยู่แม่นบ่
เออ บ่มี
เออ บ่มี บ่มี เออ นี่ละ นี่ละ พ่อใหญ่เราสิอยู่นี่ละ พ่อบุญหลายอยู่นี่ พ่อบุญหลายอยู่นี่ละ อยู่เป็นหมู่อยู่กัน
เออ จัง ก้นอยู่หม่องนี่ละ อันมันจังบ่ไกลเหงาอันนั้นโพด จังก้นง่าย ฮะ
เออ ไปง่าย ง่ายอยู่ดอก ง่ายอยู่ ง่ายอยู่ ก้น
บ่ไปไกลดอก นี่อยู่นี่ นี่
ง่ายอยู่ดอก บ่อันนั้นปานนั้น บ่ได้หมุนยาก
เดี๋ยวสังกะสีมาลง
เออ ก็ย่อมา
ย่อสังกะสีแล้วเพิ่นก็เทโจกลง
บ่มี บ่มี เพิ่นว่าบ่มี เพิ่นอยู่นี่ละ มีผู้ใดบ่ได้เกรงไผเพิ่นว่า
บ่มีดอก
เออ เอาละ ครับนี่นะ นี่ตัวนี้พอดีรอด
เอาก้น ก้น ก้น
ก้นไปล่ะ ก้นนั่น
ก้นนั่นล่ะ
นี่นะเบิ่งนี่ละ เออ เออ แม่น ใส่เป็นแผนนี่ละ
นั่นละ หม่องบักจกสักลงอะ
มันล้มหมดหนึ่งเด้อ
ฮะ จึ๊บลงไป จึ๊บลงไป
เอาอยู่นำบ่อยู่ตู้ก็ได้ หรือมีเสาหัวหักก็ได้
แต่แค่เขียนชื่อเพิ่นลง
เออ ไม้ก็ได้
ไม้ก็ได้เป็นไม้
เสาหัว
นี่นี่ เสาไม้ เสาหยังเป็นหลอมเป็นหลักมาใส่ เสาหยังว่าแต่เฮารู้จัก
นี่เฮาก็จะสอนยังเอาเสาไม้ เสาไม้แก่
ๆ มาใหม่
โอ้ มันจะหักใหม่ กว้างกว่าหันเนี่ยหาม สับขอบมันออกอีกเนี่ย มันสิบ่เบิด ขี้เถ้าหลายเติบอยู่เด้ เออ สับออก สับออก นั่นนะ
ขี่ออกมาให้ไกลมันจังสะดวกสบายมันเนี่ย
บ่าวแต้มกำลังก้นหม่องไว้พอครับ เอาขี้เถ้าพอมาลงไป
บ่เป็นหยัง สิผู้ซอยกันสิเป็นหยัง เนี่ยมันเริ่มเศร้าฟูๆ พีๆ แล้ว เป็นหยัง
เออ นั่นแล้ว
มันนี่ บัดทีนี้กดแล้วเซาแหบๆ เด้อ
โซ่นะโซ่
ด้านลงบาด
เอาลง
เอาลง ไว้ทางไหน
เนี่ยก็ยังสิเอาแต่ขี้ เอาสู้ขี้ขวยออกซะก่อนเนี่ย จังก้นลงมาสิแล้วเป็นปี ให้มันบิดหม้อได้อาจารย์ยศ หม้อหนึ่งเลิกปานไหนจะว่า 40 เซนพอได้หม้อหนึ่ง
ก้นลงโลดอ้าย
ก้นลงไป พออยู่ละบ่ คันพออยู่ก็สิปัน สิมาก้นซอยกัน
นั่นว่าแล้วเนี่ย
เป็นจังได๋คือจังใส่อยู่ไว้ไว้
บ่แม่นดังปึ้งแล้วบ่เนี่ย บ่แม่นดังปึ้งแล้วบ่
จะปึ้ง
ครับ ครับว่า
เอาคือมีน้ำออก
เออ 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 แล้ว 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 แล้ว
น้ำออกก่อน
น้ำออกบ่อพี่น้อง
ครับ ยังไงเพิ่นให้บุญเหรอครับ
เอาคือมีน้ำไหลออก
ไป เอาละ
สั่งอนิจจาเดี๋ยว
เดี๋ยวจังว่า
จังอนิจจาแล้ว เรื่องกลับ
เออ จังว่าไม่
นะครับผมพี่น้องมา หยาดบาตรคำเด้อ
ยกเขาออก
เดี๋ยวสิไปกลับหัว กลับหัวก่อนครับผม
จะไม่ออกขาละพี่นะ
บาดนี้กล้วยหุ่นเด้อ
เออ กล้วย
แต้มยกไว้เด้อแต้ม
ดึงไป เออ เกือบลืม อ้าว แม่น แม่น บาดนี้ เออ
โอ้ ล้มแล้วอ้าย
ลืมได้เสีย
แต้ม แต้มเอาขึ้นนะ
อ้าว ถึงแล้วบาดนี้ เดี๋ยวบาด
บาดนี้
แล้วล่ะครับ แล้วล่ะ มา นิมนต์ขึ้นศาลาครับ ไป ไปศาลาครับมาเนี่ย ว่าเป็นหยังหรอกครับ จุดแล้วล่ะ ครบ 32 อ่ะ เทียนเงินทองยังอยู่นี่ครบ ไป
ดื่มกาแฟ จับกาแฟขึ้น
ผมเลยว่าเอาย่อมผ่า
หูขาดลงไหม ขาดเพียงเพียง
เมื่อกี้นี่บ่ครับ
ว่างัน
ว่า ถวาย
ก็ควร
ถวาย อ้าย ถวายน้ำ
ถวายน้ำ
สวดเพิ่นกำลังเข้านะครับ
กะสวดแล้วแล้วครับพี่น้อง ก็สิเหลือถวาย
เดี๋ยวจะขออาจารย์ที่เจ้า เจ้าอาจารย์มาคอยรับซอง
ถวายซองให้พระคุณเจ้าครับ
มา
เก็บมาหมดไม่ไหวฝ่าย
ถวาย
เพิ่นเราพกมานำตัว
นี่นะ
ฝ่ายเราอะ
ผมคือว่าสั่นแหละ ผมเลยพกมานำ
ฝ่ายกับจานจะลืมนะ เอาไปงะ สาธุ ฝ่ายจานเนี่ย เขียนหัวกาเนี่ย พกโลด หายามฝ่ายผู้พระ
ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนเด้อครับผม ขอบคุณ FC นะครับที่ให้กำลังใจเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็ขอเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ขอบคุณหลายๆ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับผม
หยาดน้ำมาอุทิศให้บุญกุศลหาเพิ่นได้บาดนี้
ต่อไปก็สิหยาดน้ำแล้วครับ ขอตัวหยาดน้ำก่อนครับผมพี่น้อง ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกคนครับผม สวัสดีครับ
อย่าได้ซ้ายขึ้นสู่เมืองสวรรค์
อย่าได้ซ้ายขึ้นสู่เมืองสวรรค์
กรรมอันใดลูกหลานผิดพลาด
กรรมอันใดลูกหลานผิดพลาด
บ่สลาดด้วยกายวาจาใจ
บ่สลาดด้วยกายวาจาใจ
ขออภัยอย่าพยาบาท
ขออภัยอย่าพยาบาท
ขอนิราศให้พ้นจากเวรกรรม
ขอนิราศอย่าพ้นจากเวรกรรม
ให้จำนำศีลทานอย่าขาด
ขอจำนำศีลทานอย่าขาด
อย่าประมาทในตุ้มลูกตุ้มหลาน
อย่าประมาทในตุ้มลูกตุ้มหลาน
ขอจงดลบันดาลให้มีให้มั่ง
ขอจงบันดาลให้มีให้มั่ง
ให้สมดังลูกเต้าขอวอน
ให้สมดังลูกเต้าขอวอน
ทุกคนก็ข้าเถิด
ทุกๆคนของข้าเถิด สาธุ
เอาไปวางไว้ในหั้น
บัดนี้สิเอา
เอาปิด
ไปเด้อ
โอ้ย ดึงแม่ขึ้นแม่ไว้
ยังไปปิดไว้แน่ จะเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวเห็นแม่
นั่งดูดก็บ่ได้ว่ายาย
บ่แล้ว ตอนนั้นปิดบ่ได้
ไอ้ไก่เจ้าอันเปรียบเทียบหม่องนี้ใส่ให้ข้อยแหน่ว่ามันความกว้างความยาวเท่าใด
เออ จัง
เปรียบเทียบอันใดแนวใด บ่องใดแนวใด
นี่ เพิ่นสิสั่งเฮ็ด
ตัวนี้บ่
แม่น ตัวนี้แผ่นน่ะ เป็นแผ่นล่ะ
ตัวนี้หน้า 5 หน้า 5 หน้า 5 นี่หน้า 5 หน้า 5 แล้วก็ตัวนี้หน้า 7 เออ
จังหวัดเอา
แต่บ่เอาบทเกิดมา
อะไรจ๊ะ
20 กับ 15
ตัวนี้
จุดเทียนหัวใจไว้
ไอ้ตั้งดีๆ เด้อ
ตัวนี้ 15 เซน
15 เซน
15 เซน
อยู่นำพ่อใหญ่
20 เซน
20 เซน
15 เซนกับ 20 เซน
อ๋อ
เอา 20 ไปเลย
เข้าใจ
แม่น สิได้บอกเพิ่นให้เฮ็ดให้ถึงนะไอ้ไก่
เออ 15 เซน 20 เซนนี่ล่ะเนี่ย สิเอาไปหยังล่ะ หม้อนี่
15 กับ 20
เออ ทางฐานล่าง 15 ทางสูง ทางกว้าง 15 ทางสูง
ทางยาว 20 ทางยาว 20
เออ
โอเค
เอาอิฐปิดไว้บาดนี้ อันนี้ก็ดี
ตันไว้ ตันไว้
ปิดไว้ ปิดไว้
ตันไว้
ปิดได้เหลี่ยมแมบแมบเขาเห็นกัน
บ่เอาแผ่น
เอานี่ยัดไว้ก็ได้
เอาแผ่นอันนี้ เอาแผ่นอันนี้ ไอ้ เอาแผ่นอันนี้ ไอ้
ตั้งเจเลอร์ไว้
เนาะ ตั้งเจเลอร์ไว้
เออ นั่นแหละ
เออ ดันไว้ เออ
เพิ่นก็เอาไว้ถ้าบังนั่นล่ะ
เพิ่นเอามาไว้
เพิ่นเอาไว้ถ้าบัง
อยู่นี่ให้พ่อเด้อ อยู่หั่น อยู่ใกล้พี่ใกล้น้อง ใกล้พ่อใกล้แม่ นี่ครับ ก็อยู่ใกล้
อบอุ่น
พี่น้องอยู่นี่หมด
เจ้าสิอยู่ไส เจ้าสิอยู่ไส
อยู่นา
อยู่นาไว้ตายเสีย
ขอบคุณหลายๆ ครับ พี่น้องครับ มีห้อยดิน บ่าวไก่ ขอบคุณพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ครับ
ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง สุขุสุขคนเด้อครับผม รักษาสุขภาพเด้อครับ
ครับ เหลือบุญเหลือศีลอีพ่อเฮาแล้ว
กะสิเหลือขนโตละกับเต็นท์ตัวหนึ่งเนาะ บ่าวไก่ กะสิ
ตัวนึงก็แล้วดอก มื้อหน้าจะขนก็ได้ มื้อนี้ถ้ามีแฮง มื้อหน้าจะว่าง
ครับ มื้ออื่น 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 มื้ออื่นหลังจากหงายพาเขาแล้วล่ะครับผมพี่น้อง
ครับ
หลังจากหงายพาเขาเราก็สิขนไปส่งเพิ่นให้มันแล้วครับพี่น้องครับ